สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านลุงพลป้าแตนนะฮะ
เอาบ่ค่อยได้หยุดง่ายบ่
ค่ะค่ะ
อยู่ในบ้านนะครับ
สร้าง
ก็
ฮะ
พอดีเจเปิลนะเจเปิลได้
ค่ะ
รับเงินนะจาก
รับเงินนะคะ
จากแฟนคลับทางทางบ้านเนาะทางต่างประเทศหรือในประเทศ
ค่ะทางบ้าน ค่ะ ร่วมทำบุญนะคะ
อ่าร่วมทำบุญ
ก็คือกลางวันก็มีทำแล้วนะคะ แต่ว่าหนูจะอ่านทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าจะไม่ส่งไปทางไลน์เนาะมันมันแบบมันเยอะหนูก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนเนี่ยหนูจะได้ไปหาซื้อไอ้ไอ้ของมาขายพวกนี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็จะอ่านชื่อนะคะ ก็มีคุณอะไรไม่รู้เนี่ย คุณ
ไหนคะ
คุณมอมอน
มน
พูดไปพูด
มนมนนีเหรอ
มนนี
มมนี
มมนี
วันบุบุพิ
วันบุพิ วันบุพิค่ะ
วัน
หนึ่งพันนะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็คุณพีพรพันษา สารโกมพันสามร้อยสี่สิบนี่คือรวมปล่อยกบปล่อยปูปล่อยหอยนะคะ ก็คือสาเออสอสอนสอนชาบ่
สรสุรชาป่ะ
สน ส สนลชา
สรชา
ชนชน ชนชิชะอะไรไม่รู้ โลทอน
เขียนเองใช่ไหมเขียนเอง
ชน
เขียนเองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหม
โอ้โหเขียนเองอะอ่านไม่ออก
สรชาแต่ก็ได้บุญเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยรวมปลาไหลนะคะสิบ
ครับ
มาด้วยใจ
ตัว คุณพลอยกมลนะคะ ไอพลอยกมลบางแสงพร้อมครอบครัวนะคะหนึ่งพันนะคะ ก็เดี๋ยวคุณการหนึ่งพันนะคะ มีไปทำหลังคาหนึ่งร้อยบาท แล้วก็คุณทิพทิพลักษ์เนี่ยค่ะ อาริยะ อาริยะอังวิมุตนะคะหนึ่งพันห้าร้อยพร้อมเต่าปูหอย คุณหญิงอันนี้ไม่ไอคุณหญิงอันนี้ก็คือวันเกิดนะคะ ได้เต่าปล่อยหอยไปแล้วนะคะ แต่ค่ะปล่อยหอย กับปูสองถุงแล้วก็คุณมณีวันบุพพิบเนี่ยค่ะ ไอหนึ่งพันค่ะเก้าร้อยทำหลังคาด้วยไม่รู้หรือเปล่านะคะจำไม่ได้ ค่ะ ก็มีทำกลางวันด้วยนะคะ กลางวันก็มีถ่ายถ่ายรูปไว้อยู่ค่ะ อันนี้ก็คือหนูก็รวบรวมมานะคะ ที่เหลือที่ว่าที่ว่าจดชื่อมาก่อนจะได้เอาทีเดียวเลยค่ะจะไม่ต้องถ่ายบ่อยนะคะ ร่วมทำบุญ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นเสียบต้นนะคะ สาธุอธิษฐานนะก็เดี๋ยวร่วมทำบุญไปกฐิน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะคะ ก็ให้ถูกหวยนะคะ จะได้มาอีกค่ะ ถูกรางวัลที่หนึ่งหรือว่าหวยนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์สาธุสาธุสาธุคิดจะเดก็นึกไปตามหนูนะคะ อธิษฐานเอาด้วยนะคะ หนูก็มาทำให้แล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ดูไปนะคะ พี่ที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศนะคะ
สมความมุ่งมั่นปรารถนาเอา
พูดช่วยไหมคะนี่ ค่ะขอให้สมความปรารถนาค่ะ โอ้พ่อของลุงพลอธิษฐานช่วยว่า
ไม่รู้อ่าให้ให้คุณพ่ออธิษฐานด้วย
ขอให้สมความปรารถนา กับป้าป้าแตนด้วยค่ะ
สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ให้คุณพ่ออธิษฐานด้วย
ค่ะ
ให้ร่ำร่ำรวยรวยคิดว่าทางล่างเด็ก
อ่าป้าแตน
ค่ะให้ให้ร่ำร่ำรวยรวยๆ
เอาเงินมาเอาเงินมามาช่วยทำบุญ
เอามาช่วยทำบุญ
แม่ โทรศัพท์หนู
พอดีเลยก็เดี๋ยว
โทรศัพท์หนูอยู่ตรงนู้นนะลูก
ค่ะ
หัวที่นอนแม่ยังไม่ได้ชาร์จให้เลย
มันจะใบนะเจ้าเฮ้ยจังระระวังแข็ง
อ่าเดี๋ยวไป
อันนี้อันนี้
แข็งไหม
เดี๋ยวไปเสียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเราเสียบเสียบช่วยกัน
ตังค์ด้วย
พอดีป้าแตนมานะคะ
อ่า
อืม
หลังคาที่ว่าคนละร้อยนี่เดี๋ยวให้ป้าแตนไปด้วยเลยนะคะ คนละร้อยคนละร้อยให้ป้าแตนเนี่ยเนี่ยบอกให้
หลังคา
เอาไม้มาเอาไม้มามีไม้ไหม
หนูถ่ายภาพ
อ๋อ
ไม้เสียบอันเนี้ย
ไม้หมดเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเรียงใหม่ป้าจะเรียงเอา
ค่ะ
เราจะเลี้ยงแต่เราต่อต่อเลี้ยง
แบงค์ เอาสมมุติว่าที่มันยังยังไม่ติดหมดเนาะ
ฮัลโหลค่
อืม
แบงค์พันข้างบนแบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบข้างล่าง
ะ
แล้วก็จะเสียบเรียงใหม่เพื่อเพื่อความเรียบร้อยและ
อ๋อ
ฮะ
สวยงาม มันจะได้ไม่เกะกะแบบ
ครับ
แบบเนี้ย
อ๋อ จะได้สวยงาม
ค่ะค่ะอะไรนะคะ
ใช่จ้ะ
แซมหนาตึบเลย
อันใบไหนก็อยู่ใบ
ใช่
ก็มีอัน
ค่ะค่ะ
เรา
เดียวก็
พูดใหม่ค่ะ
จะถอดออกแบงค์ร้อยก็
มีอันเดียวก็แซมใส่อีกเลยมีสองสามแซม
ไม้ไม้ที่หนีบแบงค์ร้อยก็มาวางไว้ด้วยกัน แล้วค่อยเรียง
ค่ะค่ะพูดใหม่
แล้วก็
เท่าๆกัน
ค่ะไม่ค่อยมีคลื่นสาม
ทุกวัดเท่าๆกันหมด
สี่
เพราะอันนี้เราไม่รู้ว่าใครเสียบตรงไหนเยอะมากน้อยอะไรอย่างเงี้ยเอาเอาเท่าๆกันดีกว่า
อ๋อค่ะค่ะค่ะโอนให้แล้วเนี่ยตอนนี้อยู่กับป้าแตนค่ะ
สบายใจ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ดูดูใน YouTube ของพี่พี่โจอะไรนะ ชื่อภาษาอังกฤษ
SunitJo Travel
SunitJo Travel
กำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ทาเวล
อันอันนี้ไม่ได้ไลฟ์จ้ะ
โอ้คุณกับป้าแตน
อ้าวเหรอ
ครับ
นู่นนะเอาเพิ่นรวมบุญนั่นแหละป้าแตน
ทำคลิปเดี๋ยวทำเป็นคลิป
อ๋อฮัลโหลจ้า
อ่าให้เซเลน่าช่วยเสียบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
จ้า
ไม่เดี๋ยวป้าแตนจะทำใหม่
หนึ่งสอง สาม
เหรอ
จ้า
สี่ห้า
อ๋อ พอดีหนูเข้ามาพอดีเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้เป็นค่าหลังคานะคะ
ลุงพลไม่รู้เพิ่นไปทางไหนคะเพิ่นเพิ่นทำหลังคาอยู่ตรงนู้นแล้วก็ยังไม่เห็นเพิ่น
อืม หนูเห็ดน้ำสี่สิบบาท
จ้า
โอ้สิบาบักงาม เอาเอาฉัน
ไม่
เฮ็ดร้อยหนึ่งก็ได้
ไม่ได้แบงค์ย่อย
จ้าจ้า
เดี๋ยวแบงค์พันมาก็โอ้ยอีก
จ้าจ้า
เออโอ้ยอีกแหละทำหลังคากับแม่ตะเคียนร้อยหนึ่งหนูทำนะคะ
จ้าจ้า
แล้วของที่พี่ฝากมานะคะ ที่อ่ะเอออ่านอ่านกระดาษเมื่อกี้นี้ มีสองคนนะคะคนละร้อยก็เดี๋ยวจะมอบให้พี่แตน
อืม จ้าจ้าพอรู้จ้า
โอ้ให้พี่ให้ป้าแตนเลย เพราะว่าหนูจะไม่ถ่ายรูปนะคะ
จ้า
เนาะเพราะว่ามันมันแบบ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 ยังไงอะมัน
อือฮึ หลาย
นี่ค่ะ
มันต้อง
เจ้า
ดูกองนี้ก็ได้นะคะ
ไปเตรียมของ
มันหลายเจ้า
หมดแล้วนะคะกองนี้
จ้ามีตอนกลางวัน
จ้าจ้า
เนี่ยค่ะกองนี้นะคะ
ด้วย เพราะว่าไอ้คุณพ่อก็เห็นอยู่กลางวันหนูก็มาทำอยู่
จ้า
จ้า
อันนี้รวมเป็นเงินเท่าไหร่รู้ไหม
รวมเป็นเงินนี่แหละครับประมาณประมาณเอ่อสามพันที่นี่เท่าไหร่นับเนี่ย
เดี๋ยวนับให้ดู
จ้า
ใช่
นะคะ
จ้าขอบคุณมาก
ใช่
ๆ นะคะ
อันนี้นับก่อนอันนี้ก็มี
นี่
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ก็คือรวมของหนูด้วย อ่ะหนูทำบุญด้วย นับดูก่อนเก้ากองน่ะ
จ้าจ้ากำลังเช็คกันค่ะ
ค่ะเก้ากองนะคะ
จ้าจ้า จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
อันอันนี้เอาหลังคาก่อนค่ะล่ะเดี๋ยวเด้ออันนี้ป้าแตนมาอ่ะหนูมอบไปเลยจะไม่ถ่ายรูปเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้คือทำหลังคานะคะ ที่ว่าอ่านไปก็
อืมโอเค
ค่ะ ตั้งจิตตั้งใจเอานะคะ
อันนี้คือราคาหมดใช่ไหมนี่
แมนค่ะ อันนี้เป็นของหนูนี่
อ๋อจ้า โอเคจ้า
หนูออกช่วยด้วย สาธุค่ะหนูออกช่วยด้วย
สาธุขอให้มีโชค มีลาภ
ค่ะเฮ้ยสาธุ
ขอ ยๆเฮงๆ
เฮงเฮงรวยๆค่ะ
ส่วนส่วนนี้ต้องต้องต้องใส่ต้นหรือเปล่าคะเนี่ยหรือเอาให้ป้าแตน
อันนั้นยี่สิบห้าใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเก็บไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเราเพราะเราจะดึงขึ้นมาใช่จ้ะ
เลย ให้ป้าแตนทำนะคะ ให้ป้าแตนทำค่ะ แล้วก็ค่ะ
ก็จะจัดระเบียบ แต่นี่โอเคแล้วใช่ไหม
ใช่
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็คือพรุ่งนี้หนูหนูไม่มานะคะที่คุยกันไว้ว่าพรุ่งนี้หนูจะมา
ไม่ทำอะไร
แต่อันนี้งานกฐิน
เสียบ
อันนี้งานกฐิน
ใช่เงินกฐินหนูให้ป้าแตนไปเลย
กระถินจ้า
แล้วให้ป้าแตนเสียบหนูจะไม่ได้เสียบนะคะ
ป้าจะแยกออก
ก็คือไม่มีรูปภาพอะไรให้ดูนะ
ก็เป็นทั้งหมดสามพันสี่สิบบาทค่ะ
อ่
สามพัน
สามพันสี่
า
สี่สิบ
สิบบาท
จ้าขอบคุณค่ะ
เอากระดาษป้าไปไหน
ป้าแตนครับมี
สาธุสาธุสาธ
สาธุ
มีไฟไหมครับ
จ้า
ุ
ไฟ
ไฟ
โคมไฟครับ
โคมไฟไฟแบตแบต
ค่ะอาป้าแตนเนี่ยค่ะ
อยู่ใส่รูปเบิกหา
อ๋อจ้ะจ้ะ
จ้
เลย
มารับหม้อ
ารับรับมอบนะคะ อ่าอ่าบีบีเบิ้ลเบิ้งนั่นเองงาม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 เหนียว
จ้าจ้า ปูเห็นมาปูไฟแบตปู
เออไม่ได้เสียบต้นไหนป้าแตนเสียบให้เลย
จังว่านะ
จ้าเพราะว่าไม้หมดไม้หมดจ้ะ
นะคะอธิษฐานเอานะคะ
ไม้หมดนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเรียบเรียงใหม่
จ้า
ครับ
จ้าได้ให้ป้าแตนเสียบเลยค่ะ
จ้าจ้า
สาธุสาธุ
สาธุบุญค่ะ
ค่ะ
ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเฮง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 สา
ค่ะสาธุ สาธุ
ธุ
กลางวันน่ะหนูก็มาอยู่ มาทำบุญน่ะ แต่ไปมาเขาบอกให้หนูถ่ายรูปไปให้
โอ้
หนูก็เลยว่าบัดไปมาหนูก็เลยเอาเอาทีเดียวกับพี่โจเลยหนูไม่ได้ส่งให้หรอกเดี๋ยวก็เอาทีเดียวไปเลย
มืดแล้ว ตีขอบตะไฟได้แล้วก็ลงเลยสักวันหวาดเสียวมืดแต่มันก็สิย่านเหยียบพิษ
มันได้ไม่ได้เราก็ต้องใส่แบงค์พันไปเลยไม่เป็นไรหรอกเพราะไม้เขาน้อยอยู่แล้ว
ใส่ขอบไฟเรียบไปแล้วก็ลงสักวัน
เอามันป้าบัง
พี่โจพี่โจก็โบ้หนู
ไม่เป็นไร
ป้าบังเพลเลยดีกว่า
ไม่มีไลน์กับพี่โจนะพี่โจส่งรูปไอ้ไอ้หนูถ่ายกับป้าแตนน่ะโอ้ยป้าแตนขาลืมถาม
อ่า
จ้า
ไปหนูอะหนูน่ะทำป้ายแต่หนูเอารูปหนูกับป้า
โอเคนะครับ
พูดแล้วค่ะ
แตนที่ว่าถ่าย
ก็นำเงินมามอบ
ว่าแล้ว
ถ่ายน่ะใส่ใน
ให้กับ
อันนี้อันนี้คุณพ่อ
ป้ายเลยป้าแตน
แฟนคลับของ
หอ
ค่ะขอ
เอ่อ
อัน
อนุญาต
อยู่ต่าง
นี้เพื่อน
ให้ป้าแตน
แดนนะฮะส่งผ่านมาทาง
หนูคุณเฟสค่ะ
โอ
ส่ง้ผ่านมาทางเอ่อ
อันนี้ป้าแตนป้าแตนเพื่อนหนูคุณเฟสค่ะ
น้องเปิ้ลนะฮะ น้องเปิ้ลร้านตั๊กแตนนะฮะ
อ๋อจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ
แนะนำคุณเฟส
นะครับให้ดูบุญร่วมกันนะฮะ อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะฮะ
มาเที่ยวกกอกค่ะเดี๋ยวจะ
ค่ะ
มีโชคมีลาภนะครับ
ได้ มีนักท่องเที่ยวมาเยอะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวหนาเที่ยวภูเขามันอ้อมมันเป็นอ่าง
หน้าหนาวนะพฤศจิกาธันวาอากาศดีมาก
สวย
ออกไป